สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับคอนเทนต์นี้ก็จะรวบรวมเคสนะครับโดยเฉพาะคนใกล้ตัวแล้วก็คนที่มา inbox หลังไมค์เป็นเรื่องเกี่ยวกับการขายตรงขายประกันนะซึ่งคนรอบข้างผมเองก็เป็นนะครับทำมาเป็นสิบ สิบ ปีอย่างเงี้ย มีแค่บางคนแล้วกันที่ขึ้นไปถึงสถานะเพชรอย่างเงี้ยเพชรก็คือเรียกได้ว่าจุดสูงสุดที่จะมีเขาเรียก passive income นะครับทั้งการขายประกันและการขายตรง ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะเพราะว่าผมจะเอาความคิดของการทำเซลล์แบบ corporate อะแล้วก็จะวิเคราะห์ให้ฟังนะครับว่าเพราะสาเหตุใดมันถึงไปได้ไม่ถึงจุดสูงสุดนะครับเชื่อว่าคนทั่วไปก็อยากจะฟังนะเพราะว่าการถูกชักชวนในการทำธุรกิจขายตรงขายประกันเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะถูกล่อตาล่อใจด้วยผลประโยชน์นะครับผลประโยชน์มันสูงแน่แหละโดยเฉพาะบรรดาเพชรหรือว่า MDRT แบบคนที่อยู่บนๆเนี่ยนะแต่สิ่งที่หลายๆคนไม่ได้บอกก็คือว่ามันจะต้องผ่านอะไรกันบ้างนะครับซึ่งไอ้ตัวนี้แหละเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็ทำให้คนเนี่ยเกิดความคาดหวังไงพอมันจะต้องทำงานหรือว่ามันทำผิดวิธีอย่างเงี้ยหรือว่ามันไม่ได้ว่าต้องเข้าใจเรียนรู้อะไรมาก่อนเนี่ยกลายเป็นอุปสรรคสำคัญครับทำให้หลายๆคนเนี่ย ถอนตัวครับหรืออย่างดีก็แค่เสมอตัวแล้วก็เลี้ยงยอดอะไรไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยคือไม่ได้คาดหวังกับความสำเร็จแล้วอะครับ เกริ่นกันมานานนะผมว่าหลายความเห็นที่ผมได้รับมาเนี่ยผมเอามาวิเคราะห์ด้วยความเป็นเซลล์ร้อยล้านนะครับแล้วก็จากทฤษฎีกับภาคปฏิบัติแล้วก็ในประสบการณ์การขายของผมเองนะมาไล่เรียงกันทีละข้อครับว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะครับอันแรกเนี่ยก็คือตัวของขายประกันหรือขายตรงเนี่ยมันขาย ให้แบบส่วนตัวได้ พูดตรงๆก็คือมันเน้นการขายเองก็ได้อย่างเงี้ยถ้าคุณอยากได้ค่าคอมเนี่ยคุณไปขายเครื่องกรองน้ำกรองอากาศด้วยตัวเองคุณได้ตังค์เลยนะครับหรือว่าถ้าคุณขายประกันเนี่ยคุณก็จะเป็นนักขายประกันที่ไปปิดการขายกับเพื่อนบ้างกับคนรู้จักใช่ไหมมันได้ค่าคอมเลยนะ ประเด็นก็คือมันเน้นการขายแบบส่วนตัวเกินไปนะครับเน้นก็คือว่ามีเรื่องของการได้ผลประโยชน์อะไรเนี่ยแต่แน่นอนว่าขายคนเดียวมันมีขีดจำกัดอยู่แล้วนะครับ การที่จะเป็นเพชรเป็น MDRT เนี่ยเขาจะต้องเน้นไปที่การสร้างทีมมากกว่าครับสร้างทีมหมายความว่าคุณจะต้องหาคนตรงสเปคเนี่ยมันก็เหมือนการสร้างทีมขายที่จะต้องคัดเลือกคนที่มีคุณสมบัติที่ใช่หรือว่าคนที่มีคุณสมบัติตามสเปคนะครับมี passion ก็ได้อะมีเรื่อง mindset อย่างเงี้ยเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครเนี่ยยังเน้นขายเองอยู่ไปเรื่อยๆเนี่ยผมบอกเลยว่าโอกาสประสบความสำเร็จเนี่ยค่อนข้างยากนะครับในการเป็นเพชรหรือ MDRT เนาะอันนี้คือส่วนแรกเลยส่วนที่2ครับคือขาดทักษะความเป็นผู้นำนะครับ คือต้องเข้าใจว่าการทำขายตรงเนี่ยหลายๆคนก็ร้อยพ่อพันแม่นะครับต้นทุนชีวิตไม่เหมือนกันอันนี้ผมเข้าใจการพัฒนาทักษะความเป็นผู้นำเนี่ยเขาถึงจะต้องจัดกิจกรรมที่มันเป็นเรื่องของ in-house หรือว่าเป็นงานสัมมนา งาน seminar เนี่ยบ่อยๆสังเกตไหมอย่างขายตรงยักษ์ใหญ่เนี่ยกับพวกขายประกันเนี่ยงานเขาจะดู grand มากแล้วก็คนที่มาพูดจะเป็นระดับผู้นำครับคุณจะต้องพัฒนาทักษะเนี่ยแหละทักษะการพูดการสื่อสารการบริหารทีมนะการจัดการเกี่ยวกับ แรงบันดาลใจอย่างเงี้ยแล้วมันจะต้องมาอีกก็คือการสอนงานนะครับสอนงานไม่ใช่แค่สอนด้วยปากหรือว่าสอนในห้อง present นะครับแต่คุณจะต้องแบบไปสอนถึงที่อ่ะสอนถึงแบบ on the job อ่ะก็เหมือน sales manager ครับไปสอนปิดการขายไปสอนสปอนเซอร์คนเนี่ยแสดงว่าจะขึ้นเป็นระดับสูงแบบเนี้ยต้องมีการสอนงานลูกน้องให้ได้นะครับมันเขาเรียกว่าคนบริหารถูกไหมล่ะเนี่ยไม่ได้ต่างกับการทำงานเป็นเซลล์บริษัทเลยนะครับ ถ้าเกิดทำงานแบบมืออาชีพเนี่ยจะต้องถ่ายทอด skill การสอนได้นะครับจะต้องสร้างแรงบันดาลใจได้จะต้องช่วยเหลือทีมได้อย่างเงี้ยอย่างถ้าขายประกันก็คือการแก้เคสใช่ปะการแบบทำเคสการแก้เคสการลงไปช่วยลูกน้องดูดันเคสอะไรอย่างเงี้ยหรือขายตรงก็ต้องเป็นการสาธิตการสปอนเซอร์ชวนคนอย่างเงี้ยครับแล้วก็ต้องสร้างวัฒนธรรมที่ดีนะอันนี้จะบอกว่ามันเป็น hidden agenda ของแต่ละขายตรงกับขายประกัน คือเดี๋ยวนี้ขายตรงขายประกันเนี่ยอย่างขายตรงเนี่ยเขาก็จะมีแยกเป็นบริษัทนะสมมุติว่า Amway แล้วกันมันจะมีกลุ่มมีทีมมีสังกัดอ่ะ กลุ่มนู้นกลุ่มนี้กลุ่มนั้นอะไรอย่างเงี้ยคุณจะสังเกตว่าเฮ้ยมันก็ Amway นะแต่ว่ามันจะมี culture team ขึ้นมานะครับเหมือนกับว่าเป็นองค์กรใหญ่ที่แบบ set tone นะสไตล์ของทีมผู้บริหารหรือว่าทีมคนหน้าใหม่ๆขึ้นมาที่มันจะเป็นแนวโน้มเดียวกันยุคผมเนี่ยถ้า Amway มันจะชื่อว่า Bus Solution เนี่ยผมจำได้กับ Forever and a Day เนี่ยบริษัทเนี้ยซึ่งมันก็จะมีผู้สถาปนามันก็เหมือนเจ้าสำนักอะ่ะก็จะแบบมีคน Gen Y นะครับยุคนั้นการศึกษาดีอย่างเงี้ยเด็กจุฬาเด็กโปรไฟล์ดีลูกเถ้าแก่ตอนนั้นมัน เปลี่ยนภาพของการขายตรงไปเลยว่าแบบเรานึกว่าขายตรงมันเป็นแบบงานเสริมของพวกพ่อพ่อแม่แม่ราชการลุงแก่ๆอย่างเงี้ยแต่อันนี้มันเป็นแบบคนสมัยใหม่นะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะหรือว่า MDRT เนี่ยมันก็เป็นสำนักอะทีมเหรียญทองทีมเข็มทองทีมเพชรมงกุฎอะไรไม่รู้มันก็คือบริษัทสำนักขายประกันที่ภายในใต้สังกัดเนี่ยก็จะมีตัวของคนที่เราเลือกแล้วตรงสเปคอะครับอันเนี้ย จะสร้างความได้เปรียบมหาศาลคืออย่างนี้ถ้าเกิดว่าคุณเริ่มจะเป็นระดับผู้นำแล้วอะ เคล็ดลับที่จะให้สำเร็จแล้วเร็วนะแล้วยั่งยืนเนี่ยคุณต้องเลือกคนตรงสเปคเนี่ยผมต้องย้ำคำนี้ตรงสเปคหมายความว่า เหมือนเซลล์อะเซลล์ที่มีคุณสมบัติ หรือว่ามีแต้มบุญฟังดีๆนะครับ แต้มบุญก็คือ connection ในมือเนี่ย แล้วก็ความน่าเชื่อถือมีดีกรีอย่างเงี้ยจะได้เปรียบมาก เพียงแต่คนระดับนั้นเนี่ยเขาไม่มาทำหรอกถ้าคุณกระจอกถูกไหมคุณก็ต้องเจ๋งกว่าเห็นไหมดังนั้นจะเป็นผู้นำมันไม่ใช่แค่ใช้ปากหรือว่าแบบโอเค คุณเป็นผู้นำจริงอะแต่ด้วยวัยวุฒิคุณวุฒิคุณต้องถึงด้วย เพราะคุณกำลังจะดึงคนที่มันมีศักยภาพสูงเนี่ยมาอยู่ในทีม คนที่มีเงินเอาตรงๆนะ คนที่มี connection คนที่น่าเชื่อถือ คนที่การศึกษาดี คนที่เปิดกว้าง ข่าวดีก็คือไอ้คนที่น่าเชื่อถือ connection การศึกษาดี ถ้าคุณเปิดใจเขาได้ก็คือศีลเสมอกันเนี่ย คุณจะสามารถที่จะดึงเขามาอยู่ในทีมได้นะครับ บอกเลยนะว่าเรื่องนี้ผมเองเจอลูกศิษย์มาเยอะไง ก็เลยรู้ว่าถ้าเราเก่งเนี่ยลูกศิษย์ก็เก่งเหมือนกันรวยบางคนลูกศิษย์ผมรวยเป็นพันล้านเนี่ยเขายอมรับเราเนี่ยเขาก็มีแนวโน้มที่จะเชื่อเรานะครับ ดังนั้นเนี่ย core value เนาะแก่นแท้ของการทำขายตรงขายประกันแล้วต้องถึงเลเวลนั้นน่ะคือการเป็นผู้นำแล้วสร้างเครือข่ายให้ได้ แล้วการเลือกทีมเลือกคนเข้าทีมต้องตรงสเปค ต้องมีแต้มบุญนะครับ โดยที่ตัวเราหยุดพัฒนาตัวเองไม่ได้ เราก็จะต้องแบบทำให้เขาเชื่อถือให้ได้ คุณจะได้สร้างทีมอเวนเจอร์ขึ้นมาครับ นั่นแหละโอกาสประสบความสำเร็จ เป็นหลาย ๆ อย่างที่คนขายตรงขายประกันก้าวไปไม่ถึงครับ เพราะว่าสังคมที่หลาย ๆ คนเนี่ย มันอาจจะถูกจำกัดหรือว่าเขาไม่พัฒนาไปกว่านี้แล้ว คือมันเหนื่อยเข้าใจปะการที่แบบไปเปลี่ยนสังคมหรือไปหากิจกรรมอะไรทำเพิ่มเนี่ย อย่างลูกศิษย์ผมเนี่ยมาเรียนเซลล์ร้อยล้านเนี่ยเป็นเทพขายประกันนะ แต่มาเรียนทำไมอ่ะ มาเรียนเขาก็ได้คน network ใหม่ๆ เขาไปเจอพวกลูกทายาทลูกเถ้าแก่เนี่ยเขาก็ขยายเรื่องของธุรกิจไปได้เรื่อยๆอีกอย่างเงี้ยครับ มันคือเรื่องของการสร้างเครือข่ายมันจะต้องไม่หยุดอ่ะ มันก็เหมือนเซลล์อ่ะ เหมือนนักธุรกิจอะครับ เนี่ยแหละคือแก่นแท้ที่คนไม่รู้ว่าขายประกันขายตรงอ่ะ มันต้องทำเรื่องพวกนี้ ก็เลยเลิกไงนะ คือถ้าเราเนี่ยอยากที่จะมีความจริงใจในการชวนคนมาทำอันนี้ก็ฝากนะ คุณก็จะต้องเล่าว่ามันต้องแลกกับอะไรมาบ้างนะครับ ต้อง sincere แล้วก็รายได้มันยั่งยืนจากอะไรอันนี้จะดีกว่านะครับ ซึ่งก็หมายความว่ามันเป็นเรื่องต่อมาเนี่ยคือทุกคนเนี่ยที่ล้มเหลวกับการขายตรงกับประกันเนี่ย ไม่สามารถขยายทีมต่อได้นั่นเองนะครับ คือหาคนไม่ได้แล้วอ่ะไม่ได้ให้ความสำคัญกับการชักชวนคนที่ตรงสเปค ไอ้คนใหม่ๆมันต้องชวนอยู่แล้วครับ แต่ตรงสเปคเนี่ยแล้วก็รักษาคนที่อยู่มาเนี่ยให้อยู่กันนานๆอย่างเงี้ยยอดมันก็ไม่โตไงพอไม่โตก็คือเราก็เป็นแค่ระดับ manager เราก็ขึ้น director ไม่ได้มันก็แค่นี้เองนะครับ หรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือในการทำงานเนี่ยยังยึดติดกับวิธีเดิมๆยังใช้แต่แบบต้องไปเจอหน้า คือวันนี้โซเชียลมันก็มีอ่ะเห็นนักขายแอมเวย์เยอะนะทำคอนเทนต์อะไรแล้วมันน่าสนใจ มันไม่ได้ต้อง hard sell เนี่ยแต่มันก็ต้องเป็นปรับตัวกับยุคนี้ TikTok Facebook IG อะไรพวกนี้ หรือ FA หลายๆคนเนี่ยที่ขายประกันขายตรงเนี่ยมาให้ความรู้ด้านการเงินมาสอบ cert CFP อะไรเงี้ยแล้วก็ตัวเองเป็นนักบัญชีด้วยเนี่ยหรือบางคนเป็นวิศวะเนี่ยมันก็เอาความรู้ตรงนี้มาช่วยได้การบริหารหนี้สินจัดการการเงิน คือถ้าคุณไม่ทำคุณเจ๊งอ่ะ จบนะ ขายประกันขายตรงถ้าไม่ทำเรื่องพวกนี้เนี่ยตายนะครับ ไม่มีทางได้เป็นเพชรนะ อันนี้คือการไม่ปรับตัวเข้ากับวิถีงานขายและงานการตลาดสมัยใหม่นะครับ อันต่อมาครับก็คือไม่พัฒนาตัวเองอันนี้ชัดเจนครับไม่พัฒนาตัวเองไม่ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ไม่ไปเรียนเสริมหรือว่าไปหา network ใหม่ๆนะครับตรงไปตรงมาอยู่แล้วไม่มีทางครับได้เป็นเพชรเนาะต่อมาครับก็คือเรื่องทัศนคติครับก็อาจจะแบบมีบางอย่างอ่ะคือคิดลบนะครับหรือว่าทำงานกับคนอื่นได้ไม่ดีหรอกหรือว่าลึกๆเป็นคนเห็นแก่ตัวอันนี้ก็คือเรื่องนิสัยเนาะถ้าเกิดว่าจะเป็นคนเห็นแก่ตัวเนี่ยเป็นนายคนไม่ได้นะครับไปขายเองน่าจะดีกว่านะครับสุดท้ายครับก็คือเรื่องโครงสร้างนโยบายบริษัทอันนี้ควบคุมไม่ได้นะ มันก็อย่างที่เห็นนะอย่างข่าวบอสนู่นนี่นั่นใช่ไหม ไอคอนอะไรเงี้ยหรือว่าก่อนหน้านี้อย่างเงี้ยแชร์ลูกโซ่อะไรต่างๆเนี่ย มันก็ต้องดูความน่าเชื่อถือบริษัทนะครับที่มันยั่งยืนอย่างถ้าไทยอ่ะมันมีแอมเวย์กิฟฟารีนนะครับอันเนี้ยที่แบบยั่งยืนจริงๆอ่ะนะหรือว่าประกันเนี่ยโอเคถ้าของไทยก็มีอะไรไทยประกันเมืองไทยประกันใช่ไหมหรืออยู่มานาน AIA อะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ประกันน่ะมันก็ต้องดูด้วยว่าบางบริษัทเนี่ยมันอาจจะล้มมาจากบริษัทแม่ก็ได้นะครับด้วยนโยบายด้วยอะไรต่างๆเนี่ยเรื่องพวกนี้ก็ต้องอ่านให้ขาดว่ามันจะยั่งยืนไหมเพราะอย่าลืมนะคนจ่ายเงินคือต้นสังกัดคุณนะครับถ้าเกิดคุณอยู่กับบริษัทที่มันใกล้จะล้มเนี่ยสิ่งที่คุณสร้างมามันก็ล้มเหลว ก็จะเห็นนะถ้าเป็นขายตรงที่อาจจะเป็นเขาเรียก tier 2 tier 3เนี่ยเวลาทำไปทำมาเนี่ยเก่งนะอาจจะถูก ชักชวนให้ไปทำกับอีกเจ้านึงอย่างเงี้ยไปสร้างขายตรงใหม่คือคุณต้องเข้าใจว่า อย่างแอมเวย์มันเป็นบริษัทระดับโลกแล้วอ่ะมันใหญ่เกินกว่าที่แบบคุณจะไปสร้างแข่งกับเขาอ่ะหรือว่าคุณจะได้เลเวลจะได้ยศอะไรสูงๆเนี่ยคือคนทำแอมเวย์มันก็เยอะลูกค้าแอมเวย์มันก็อาจจะแบบน้อยลงไปใช่ป่ะคนหน้าใหม่ก็จะเหนื่อยอันนี้ยอมรับตรงๆนะมันเหมือนทำกับบริษัทดังอ่ะเป็นเซลล์บริษัทดังกว่าคุณจะไต่เต้าคุณเหนื่อยแน่นอนไปเป็นเซลล์บริษัท SME เนี่ยโตไวกว่าถูกป่ะเผลอๆดึงทีมบริหารปึ๊บปั๊บอะไรมีตำแหน่งเนี่ยแล้วมันทำแล้วมันตุ้มเลยแล้วมันเป็นสินค้าใหม่นะครับแต่ความเสี่ยงที่แลกมาก็คือบริษัทมันใหม่เนี่ยแหละพอมันใหม่มันก็มีโอกาสที่ระยะยาวมันอาจจะ แบบเขาเรียกว่าไปไม่ไหวอ่ะนะคือยืนระยะไม่ได้เป็นภาษามวยก็คือแบบไม่ครบ12ยกอะครับก็อาจจะเลิกทำแล้วก็มันจะเป็นปกติอะผู้บริหารมันก็จะออกแต่ไอตัวบนๆมันรวยแล้วนะถ้าคุณมาทีหลังเนี่ยคุณก็จบเฮครับไม่ดังนะยากนะครับก็ฝากไว้ครับสำหรับเรื่องของธุรกิจขายตรงกับขายประกันนะที่ทำไมนะครับความสำเร็จมันไม่เท่ากันจริงๆนะแต่ความจริงมันก็แค่เท่านี้ถ้าอยากสำเร็จเหมือนกันก็ต้องลงมือทำนะครับก็ต้องไปลงมือทำแล้วก็ทำอย่างที่ผมพูดผมก็พูดอีกแหละเอาแค่นักขายประกันเก่งพอๆกันนะขายตรงพอๆกันนะแค่ให้ทำคลิปเนี่ยแม่งก็ไม่ทำหรอก คนทำแม่งส่วนน้อยเนี่ยคุณก็รู้อยู่แล้ว คนทำมันส่วนน้อยคนเก่งอ่ะเก่งเหมือนกันนะคุณไปดูเพื่อนร่วมงานคุณดิเก่งนะแต่ไอคนแม่งทำคลิปออกมาทำอะไรให้ชาวบ้านเผลอๆแม่งมาเสี่ยงโดนตีนชาวบ้านด่าไอ้คนหมั่นไส้อย่างผมเนี่ยคุยเรื่องเซลล์เนี่ยมึงเก่งมาอย่างไหนวะนู่นนี่แต่ผมเนี่ยเป็นแค่ส่วนน้อยที่แม่งทำแล้วก็เป็นหน้าสลอนอยู่เนี่ยคุณเข้าใจปะคนส่วนใหญ่แม่งไม่ทำคุณฟังดีๆนะคุณอยากเป็นส่วนน้อยมึงก็ทำ แล้วผมคาดหวังว่าคุณจะทำด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามคุณนี่แหละเซลล์ร้อยล้านนะครับพบกับคอนเทนต์ผมได้ใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ